มอไซค์ขวาคันหนึ่งครับรถ โอ้ยไม่ออกมาไม่ดูอีกแล้ว หน้าเตะสักทีดิ โอ้ยอะไรคันหน้านี่ก็กระบะมาเบียดอะไรตรงนี้วะ อือหือดูดิ ดูมันทำ อืม เรียบร้อยเลย นี่ครับสาเหตุอีกอันหนึ่งของรถติดกรุงเทพนะครับเห็นไหมครับ ปิดตรง อืมข้างหน้ารถติด ขวาทันไหมเนี่ย รถหลังมาแน่เลยโอ้ย อืม จนหักจะหัก โอ้ยวันจันทร์ รถตู้นี่เบรกเหมือนว่ามีรถอะไรกำลังจะตัดหน้าอะไรเงี้ยผมก็เบรกตามไปด้วยเลยครับผม อื้อหือติดบันไลเลยครับผม โคตรติดอ่ะ ต้อง จะถึงกี่โมงวะเนี่ยวันนี้ โอ้โห ยาวครับ สุดสายปลายทางวันจันทร์เนี่ยครับ เป็นไงครับ Good Morning วันจันทร์ อ๋ออะไรกันอยู่ข้างหน้าครับผม มอเตอร์ไซค์มีขับช้าหนึ่งคันนะหน้าสุดนะครับ ผมพักมือก่อนแล้วกัน อยู่เลนนี้ไม่ work แน่นอนครับผม ออกซ้ายไปเลย ซ้ายสุดน่าจะ work ครับ ไปละ ดูรถดีๆครับตรงนี้อย่าไป ซอยมันเยอะครับ ส่วนใหญ่ผมใช้สมาธิอยู่กับซอยนะครับ กับกับด้านข้างเลนข้างมากกว่าเลนหน้านะครับ เวลาผมขับ ส่วนใหญ่ผมจะดูเลนข้างซ้ายขวามากกว่า ข้างหน้าเราเห็นอยู่แล้ว ไม่ต้องไปดูครับ ให้เสียเวลาแต่ก็ดูระวังชนตูดแค่นั้นก็พอครับ นี่ครับ ออกซ้ายมานี่ได้เปรียบครับทะลุมาถึงข้างหน้าเลย แล้วเราก็มาเสียบเอาตรงนี้ครับ โอ้โห จุดตรวจ ค้น โอ้โห นะครับ ต้องคอยระวังรถเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยครับ น่ากลัวเหมือนกันครับรถเปลี่ยนเลน น้ำอีกแล้วไม่ชอบน้ำเลยครับ ปึ๊บ พักมือแป๊บนึงครับ ข้างหน้าไปไม่ได้เราได้เวลาพักมือ คันหน้าครับช้านี่คันหลังนี่สายแน่นอนครับ ต้องออกซ้ายเหมือนเดิมครับ ซ้ายซ้ายสุดก็ยิ่งดีครับ ทัวริงครับทัวริง โห ปิดคนละรูครับสองรู ขอไปก่อนได้ไหมเนี่ย ขอขวาหน่อยครับ คันหลังไม่ให้เสียบเลย เดี๋ยวนะรถหลังมาเพียบเลยครับผม ไปแล้วครับผม เฮ้ยติดอะไรวะ ใครทำอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย โห คันหน้ามันขับอยู่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ พูดเล่นครับประมาณยี่สิบสามสิบครับ ไม่ไหวครับ ช้ามากครับชิลมากครับคันหน้า ถนนก็มีอยู่เลนเดียวนะครับ นี่ครับ แถวตอนเรียงหนึ่งครับโอ้ยืนแก้เมื่อยแป๊บหนึ่ง แย่มากครับ บางคนขับช้าก็น่าจะหลบให้เขานะครับจริงไหมครับ ตำรวจครับตำรวจข้างหน้ากำคัดเข้าครับตำรวจครับ นี่กำคัดเข้าไปเงียบๆครับ โอ้คันหน้าก็ท่อลั่นไว้เฮ้ยไม่ต้องกำละคัดงั้นลั่นไปด้วยกันแล้วกันครับผม ลั่นตามตำรวจครับ ท่อเสียงดังพอกับผมเลย หรือว่าของผมดังกว่าวะ อ่าไฟแดงครับเขียวมามุบหมดออกแน่นอนโอ้โหนี่เป็นแถวท้ายเลยเว้ย โหเราจะทันเขาไหมเนี่ย แย่มากครับ อ้าวสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ อ่าสวัสดีสวัสดี ไม่รู้มุมกล้องเป็นไงบ้างนะเขียวละ ผมจะไปหน้าสุดทันไหมเนี่ยต้องรีบไปหน้าสุดครับรถจะได้ไม่ติดครับ โหเราจะไปยังไงทันนะเนี่ย ไอ้เก่งเก่งบางคันก็ช้าก็ช้าเลยนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง พี่วินเลี้ยวขวาบอกว่า เลี้ยวขวาก็ไม่ชิดซ้ายเนาะ ไปแล้วครับพี่น้อง ทันไหมเนี่ยเลี้ยวซ้าย เชิญครับผม อ้าวเชิญครับ นี่ครับเราแซงกันทางโค้งเลยนะผม โอ้ย กี่โมงแล้ววะเนี่ย รถเมล์ครับรถเมล์ ไฟเขียวอีกบรรลัยอะครับ ไปสิครับรออะไรครับ อ้าไม่ทันโอ้โหประสบมากเลยครับ อีกนิดเดียวเองพี่จะรีบปิดไฟแดงทำไมเนี่ย หลบรถแป๊บนึงครับ โอ้โหซุปเปอร์โฟร์สายลั่นนะครับ เสียงมันโคตรลั่นเลยอะ ตกใจหมดคิดว่าใคร โอ้โหหมูกระทะไหมครับพี่น้อง นี่ครับ หมูกระทะเอ่ออะไรนะ หมูกระทะไทเทเนียมครับผม สมมติว่าเอาเอาเอาเตาไปพ่นเป็นไทเทเนียมนี่สวยแน่นอนครับ เปิดร้านหมูกระทะหมูกระทะไทเทเนียมโอ้โห บิ๊กไบค์มากินกันเต็มไหม ตะแกรงก็เป็นไทเทเนียมอะไรเงี้ย นี่ครับกว่าจะไปถึงก็เตานี้ถูกลมควันมาอย่างดีครับ สายแล้วมั้งเนี่ยกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ครับ ไม่เขียวสักทีเอาเขียวแล้วมาแล้วครับ แท็กซี่จะออกมานะครับ โห รถติดบันไลนะครับ นี่เราต้องไปอยู่ขวาครับแป๊บนึงครับค่อยๆค่อยๆก้าวออกไป ติดชิบหายเลย เราต้องวิ่งเข้าขวาครับ เป็นช่องทางพิเศษที่ตำรวจเปิดให้นะครับ สบายดีกันไหมครับ เจ็ดเราครับไปเตรียมช่องขวาครับ นี่ครับระวังรถผ่าไฟแดงครับ อ้าวเขายังไม่เปิดให้ขวานี่หว่า ไม่รู้ไปแล้วครับ อือหือ ชิดซ้ายกันเยอะจัง เอาไปเลยครับไปไปเลยครับ เลยครับ เขาเลี้ยวขวาหรือเปล่าครับ อ่ะผมต้องผมไป เป็นไม่ใช่ทางผมนะครับก็ให้เขาไปก่อนแล้วกันครับ เสียวตำรวจจังเลยเนี่ยไปช้าเนี่ย เดี๋ยวเจอตำรวจแล้วยุ่งเลยครับเขาห้ามเลี้ยวซ้ายครับแต่ทำไงได้ครับ เป็นทางลัดมาครับ พี่หลบให้ผมหน่อยดิ พี่ยังไม่สนใจใครเลยครับ โอ้โห แต่ละคัน ไม่ไหววะ ติดชิบหายเลยตรงนี้ โอ้ย ดูรถแต่ละคันดิ นี่ก็ชิดไม่ให้ไปเลยนะ เอาเลนไหนวะเนี่ยคันนี้ เข้าซ้ายก็ซ้ายไปให้สุดดิมากักอยู่อย่างนี้อีก เวนบันไลเออ ขับรถโคตรเห็นแก่ตัวเลย คล่อมเลนกักเลนไปอีก นี่ก็อีกคัน โอ้โหรถเมล์ เสียวหัวเลย ข้างหน้ามีรถข้ามถนนนะครับต้องระวัง แล้วก็มียูเทิร์นอีกนะครับ มีรถกำลังยูเทิร์นอยู่เพราะฉะนั้นเราออกซ้ายไปก่อน จะได้ไปได้ฉลิว ผ่านฉลุยครับรถยูเทิร์น ไม่เข้าใจนะ บางคันนี่ยูซะสามเลนเลยคือที่ไม่พอหรือไงอะไรเงี้ย สองเลนก็พอแล้วไหมอะไรเงี้ย ล่อซะสามเลนเลย ยูเทิร์นอย่างนี้ผมขับเก่งสองเลนก็พอแล้วครับกว้างครับเลนโคตรกว้างเนี่ย คันยูซะสามไปกินเลนอื่นนะครับผม เขาอุตส่าห์ทำกลวยไม่ให้สองเลนนั้นล่อไปสามเลนไปบังเลนอื่นอีก อืม มีรถไหมโอ้มีคันหนึ่งครับเดี๋ยวค่อยหลบก็ได้ครับ ไปเลยครับโอ้โหนี่ครับ ไฟเขียวแล้ว หมดปอกครับ ไป ตีวงอ้าวตำรวจยืนอยู่เว้ยเราออกซ้ายดีกว่า ตำรวจยืนดักครับ ไม่ให้คุณยูเทิร์นนะครับนี่ครับ เอาเดเอาเด ที่ตำรวจก็ยืนอยู่เนี่ยโอ้โห มีป้ายบังด้วยนะครับ ยืนหลังป้ายเลยครับ กะดักนะครับเรียกเฮ้ยใครผิดกฎมาเลยโดนแน่ๆอะไรเงี้ย นี่ถ้าผมไม่รอไฟเขียวนี่ผมโดนแน่เลยเนี่ย นี่ครับเรากลับรถมาเสียบอย่างเงี้ยครับ ตำรวจมันยืนดูอยู่ เฮ้ยผมไม่กล้าเสี่ยงว่ะ เดี๋ยวให้เขาเขา ผมเห็นแนวตำรวจละ ยืนอยู่หลังป้ายหัวหัวขาวๆเล็กๆโอ้โห แบบว่า แทบมองไม่เห็นเลยครับตรงนี้ครับแล้วถ้าผมออกไปตอนไฟแดงเนี่ย จ้าเรียบร้อยครับพี่ตำรวจอ้างได้เลยครับผ่าไฟแดง เราจะโดนไหมเนี่ยอ้าว ก็มันไม่มีรถมาแล้วนี่ทำไงล่ะครับพี่ อือหือเราออกซ้ายไปดีกว่าเผื่อไม่โดนตำรวจ นี่ครับเรามาเนียนตรงนี้ครับ อ่าพี่ตำรวจไม่ได้ดูไม่ได้สนใจเลยครับผมก็คิดว่าพี่ยืนดูคนผ่าไฟแดง กับรถอะไรเงี้ยโอ้โห ไป สายแน่ตูวันนี้ มัวแต่ดูตำรวจ จริงๆพี่มายืนดักแค่ห้ามคนยูเทิร์นนะครับ ไอ้ผมก็คิดว่าพี่คิดการไกล มองการไกลอะไรเงี้ยทะลุอีกไฟแดงไงว่าใครกลับรถมาวะตอนกำลังไฟยังไม่เขียวอะไรเงี้ย โอ้โหช้ามากครับ นี่ทำอะไรกันเนี่ยรถติด โอ้ อืมสูบบุหรี่สบายใจเลยพี่ ระวังรถนะครับเส้นนี้แม่งอันตรายมาก ทั้งคนข้ามถนนทั้งรถครับ โคตรอันตราย คนญี่ปุ่นกำลังจะข้ามถนนนะครับระวังครับ ผมเป็นห่วงมากครับ คนข้ามถนนแถวนี้นี่ รถมอเตอร์ไซค์บางทีก็มาเร็วเราไม่ดูครับ อันนี้พี่ก็ นี่ครับรถเก๋งจะออกมาแล้วครับ เส้นนี้นี่อันตรายสุดๆ